ก่อนที่จะไปรับชมคลิปสนุกๆนะครับ ขอคนละ1ไลค์แล้วก็คนละ1 subscribe ด้วยนะครับ
นี่คือห้องที่เราจะเตรียมให้กับน้องข้าวปั้นครับ
ชอบสี
มีดินจำนวนมากครับและอุปกรณ์ที่ใช้ในการปั้น เราคลึงก่อนใช่ไหมลูก
ครับ
เหมือนจะเอาดินเสียบไปในแกนนะครับ นี่คือเหมือนกับเป็นโครงกระดูกไหมลูก ยึดไว้ใช่ไหมลูก
เอาเป็นฐานค่ะ
เป็นฐานอ๋อเป็นฐาน ความเร็ว10 เท่านะครับ
โอ้
น่าจะเป็นองค์พระไหม
เฮ้ย อย่าบอกนะ อย่าบอกนะสวยเลยอ่ะ
นี่ส่วนตาส่วนคิ้วนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ส่วน ลำตัวนะครับ
โอ้โห เฮ้ย
สีมัน
ความเร็ว10 เท่านะครับ เราเรียนเรื่องโครงสร้างมนุษย์ไหมลูกหรือว่า นี่คือจากความเข้าใจของเราเอง
เป็นโครงสร้างเทพ เป็นโครงสร้างจากความเข้าใจ
นี่คือโครงสร้างจากความเข้าใจเขาครับ นั่นหมายความว่าเขายังต่อยอดได้อีกนะครับถ้าได้วิชาเพิ่มเติมนะครับ
โอ้โหดูใส่รายละเอียด
โอ้นี่เติมรายละเอียดแล้วครับ มีการตกแต่งเติมลวดลายนะครับ
โอ้โห โอ้โห
ผมมีพ่นสเปรย์ครับสเปรย์อะไรอะลูก
เป็นสเปรย์สีดำ
สเปรย์สีเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
มีนับมีการวางสเกลก่อนด้วยเนาะ
ทางคณะกรรมการจะสังเกตว่า นี่คือสดนะครับ นี่คือกำหนดสดเลยครับกำหนดจุด แล้วใช้ เป็นปากกาเคมีเข้าใจว่าสีทองไหมครับสีทองครับ
สีทองเหรอ อายา
มาแล้ว
โอ้โหแบบนี้คือพลาดไม่ได้นะครับเพราะมันคือ
สด
ปากกาที่มันไม่ใช่ดินสอครับนี่คือความเร็ว20เท่าครับ โอ้โห
โอ้
มาแล้ว
แค่เห็นแค่นี้ก็ โอ้ตายแล้ว โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห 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 ลูก โอ้ โอ้โห
ใกล้ๆลูกทำไมหนูถึงนึกถึงองค์พญานาคลูก
เพราะองค์พญานาคจะองค์ใหญ่ครับผมก็เลยนึกถึงพญานาคครับ
โอ้คือองค์ท่านองค์ใหญ่
ครับ
แล้ว หนูจำรายละเอียดได้ไงลูกว่าเกร็ดอยู่ตรงไหนอะไรเป็นส่วนของเศียร เรารู้ได้ไงลูกหนูมีแบบดูไหม
จำได้แล้วแล้ววาดครับ
โอ้โห และนี่คือดินที่เตรียมไว้นะครับ อุปกรณ์นี้จะเป็นเฟรมครับ เครื่องไม้เครื่องมือเต็มเลยนะแต้ม
ครับ
นี่เราทำอะไรลูก
ทำแผ่นไว้รองพื้นครับ
อ๋อ นี่คือส่วนด้านหลังที่เป็นพื้นเนาะ
ครับ
เราเพิ่มความเร็วของภาพนะครับ
อุปกรณ์ดีว่ะ
ฐานนี่สำคัญยังไงลูก
ไว้รองให้มันดินน้ำมันที่ใส่ข้างในให้แน่นครับ
อ๋อ แล้วหั่นเหรอครับ
ทำใบไม้ครับ
อ๋อ
อืม
อ๋อค่อยๆแปะเหรอ
ครับ
โอ้โห
อืม
นี่เริ่มมีมิติขึ้นมาแล้วนะครับ ส่วนนี้คืออะไรลูก
พญานาคครับ
โอ้มีพญานาคด้วยเนาะ รู้สึกเครียดหรือมีความสุขเวลาทำงานลูก
ก็มีความสุขครับ
แน่นอน
โอ้นี่มีส่วนหน้าด้วยเนาะ
อืม
อันนี้คือเก็บรายละเอียดแล้วเนาะ
ครับ
โอ้โห
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับโอ้โหงานละเอียดมาก โอ้โห
เก่งมากครู
นี่มันโหมิติมัน
สองมิติจริง
แต่ตรงศาลาเหมือนตรงโบสถ์อะเหมือนจะแบบ
ๆมันจะพุ่งมา
ลอยออกมาเลยอ่ะ
พุ่งลอยออกมา
พี่ตุ๊กครับหนูถามน้องแต้มรู้จักการปั้นนี่มากี่ปีแล้วครับ
1 ปีครับ
ปีเดียว
ปีเดียว
ครับ
อธิบาย ความรู้สึกของศิลปินในการสร้างสรรค์งานชิ้นนี้นิดนึงครับ
ครับ ต้นโพให้ความร่มเย็นพระพุทธรูปเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ พญานาคเป็นสัตว์ที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ และให้ความอุดมสมบูรณ์ ดอกบัวไว้นำไปบูชาครับ
งานชิ้นนี้แต้มตั้งชื่อว่า
เอกลักษณ์ไทยครับ
เอกลักษณ์ไทยจากน้องแต้มครับ
ขอบคุณครับ
เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นการปั้นดินน้ำมันของน้องแต้มในทุกขั้นตอน ทีมงานก็ได้บันทึกภาพตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายของผลงานชิ้นนี้ไว้ครับ ซึ่งการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้ต้องใช้ความอดทนและความพยายามเป็นอย่างมาก ซึ่งน้องแต้มก็ใช้เวลาไปกว่า 6 ชั่วโมงเต็ม จนได้ผลงานออกมาอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
มาแล้วครับน้องจอน้
โอ ยเต็มโต๊ะ
จอนปกติเคยปั้นดินเหนียวไหมลูกเคยปั้นอยู่นะครับ เราไม่กำหนดโจทย์ให้เขาครับเขาอยากปั้นอะไรให้เขาปั้นเต็มที่ครับ นี่คือเป็นโครงครับ speed ความเร็ว20เท่าครับ โอ้นี่คือข้างในครับให้เขาสามารถอยู่ตัวครับ
เฮ้ย
นี่คือเด็ก6 ขวบครับ กับงานปั้นครับ นี่คือขึ้นฐานนะครับยังเดาไม่ออกนะครับว่าจะปั้นอะไรนะครับ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
speed 20 เท่านี่ก็ไปเร็วมากโอ้โห
มาแล้วมาแล้ว
ชัดละ
รู้เลยครับ
หน่อยๆแล้วหน่อยๆแล้ว
อ๋อ
โอ้โห มือของเด็ก6 ขวบครับ โอ้โหนี่คือไปหน้าที่มุ่งมั่นของศิลปินของเราครับ6 ขวบครับน้องจอนครับ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
Amazing อะ จริงเหรอเนี่ย
แล้ว balance ได้หมดเลยอ่ะ
เฮ้ยสมดุลได้ใช่
เรามาดูฝีมือของน้องจอนเด็กอนุบาลวัย 6 ขวบ ว่าตลอดระยะเวลา 7 ชั่วโมงในการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้ เขาต้องใช้ทักษะขนาดไหน และที่สำคัญ งานนี้น้องจอนลงมือปั้นโดยที่ไม่ดูแบบเลยล่ะครับ
ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ